สวัสดีวันอีสเตอร์อีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสี่ท่านแรกที่มาในวันนี้คือใครบ้างเอ่ย ยกมือขึ้นได้ไหมคะ มีใครรู้ตัวว่ามาสี่ท่านแรก พี่โตโต้ เจมารินี วิไลวัน นี่คุณอ้อยยกมืออยู่นี่อาจารย์ อ๋อ โอเค เดี๋ยวรับไข่ทองคำที่อาจารย์นิเวศนะคะ โอเค ก็วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ เป็นวันที่เรา ระลึกถึงการฟื้นคืนพระชนขององค์พระเยซูคริสต์นะคะ หลังจากที่พระองค์ทรง ถูกตรึงบนไม้กางเขนนะคะ และเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะก็เป็นวันศุกร์ประเสริฐเนี่ย ก็มีพี่น้องบางท่านนะคะที่ได้มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับวันศุกร์ประเสริฐ ผ่านอาจารย์นิเวศแล้ว และในวันนี้ เราก็จะได้มาฟัง เรื่องราวของวันอีสเตอร์ผ่าน อาจารย์นิเวศเกศสอนศรีค่ะ ขอพี่น้องปรบมือต้อนรับอาจารย์ด้วยนะคะ โอเค ก็ เนื่องจากวันนี้เป็นวันพิเศษเนาะ ปกติอำยืนอยู่คนเดียวนะคะ วันนี้มีลูกสาว มายืนอยู่ด้วย อนาคตข้างหน้าอยากมีสามีอยู่อีกข้างหนึ่งเหมือนกัน ถ้า ให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อนะคะ เผื่อว่าให้น้าไก่จะรับใช้ อาจจะกลายเป็นคีย์บอร์ดเลยก็ได้ข้ามขั้น เอเมนนะคะ โอเค พี่น้อง พร้อมที่จะ เฉลิมฉลองวันอีสเตอร์ด้วยกันหรือยังคะ ให้พี่น้องลุกขึ้นยืนนะคะ วันนี้เราจะมีแต่ความชื่นชมยินดีนะคะ เราจะร่วมเฉลิมฉลองวันอีสเตอร์ด้วยกันนะคะ เป็นขึ้นแล้ว เป็นขึ้นแล้ว พระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว เป็นขึ้นแล้วอีกครั้งหนึ่ง เป็นขึ้นแล้ว เป็นขึ้นแล้ว พระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว บรรทมอยู่ในอุโมงค์พระเยซูของข้า คอยอยู่จนถึงเวลาเสด็จออกมา พระเยซูทรงฟื้นจากตายชัยชนะซาตานซึ่งคอยทำลายทรงเป็นผู้มีฤทธิ์เหนืออาณาจักรมารลายทรงครอบครองอยู่กับผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายเป็นขึ้นแล้วเป็นขึ้นแล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว ตีตราอุโมงค์ป่วยการพระเยซูขอ งข้า ยามเฝ้าไม่ได้ประโยชน์พระเยซูเจ้า พระเยซูทรงฟื้นจากตายชัยชนะซาตานซึ่งคอยทำลายทรงเป็นผู้มีฤทธิ์เหนืออาณาจักรมารร้ายทรงครอบครองอยู่กับผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายเป็นขึ้นแล้วเป็นขึ้นแล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้วสักครู่นะคะ ขออภัยทำนองนี้อาจจะยังไม่คุ้นเคย รู้สึกไม่ค่อย อาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะแต่ขอพี่น้องที่จะ เฉลิมฉลองอีกครั้งหนึ่งนะคะขอทุกคนยิ้มก่อนยิ้มให้กับตัวเองแล้วก็ยิ้มให้กับคนข้างๆก่อนนะคะเรามาฉลองนะเราอันนี้ไม่ใช่วันศุกร์ประเสริฐนะคะเราไม่ได้เศร้านะวันนี้เป็นวันอีสเตอร์นะคะเราต้องมาฉลองนะเอาใหม่นะคะเอาใหม่ โอเค เป็นขึ้นแล้ว เป็นขึ้นแล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว เป็นขึ้นแล้วเป็นขึ้นแล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว บรรทมอยู่ในอุโมงค์พระเยซูของข้าคอยอยู่จนถึงเวลาเสด็จออกมา พระเยซูทรงฟื้นจากตายชัยชนะซาตานซึ่งคอยทำลายทรงเป็นผู้มีฤทธิ์เหนืออาณาจักรมารร้ายทรงครอบครองอยู่กับผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายเป็นขึ้นแล้วเป็นขึ้นแล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว ตีตราอุโมงค์ป่วยการพระเยซูของข้ายามเฝ้าไม่ได้ประโยชน์พระเยซูเจ้า พระเยซูทรงฟื้นจากตายชัยชนะซาตานซึ่งคอยทำลายทรงเป็นผู้มีฤทธิ์เหนืออาณาจักรมารร้ายทรงครอบครองอยู่กับผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายเป็นขึ้นแล้วเป็นขึ้นแล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว ความตายไม่อาจทำลายพระเยซูของข้าพระองค์พิชิตความตายพระเยซูเจ้า พระเยซูทรงฟื้นจากตา ยชัยชนะซาตานซึ่งคอยทำลายทรงเป็นผู้มีฤทธิ์เหนืออาณาจักรมารร้ายทรงครอบครองอยู่กับผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายเป็นขึ้นแล้วเป็นขึ้นแล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้วเป็นขึ้นแล้วเป็นขึ้นแล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้วเป็นขึ้นแล้วเป็นขึ้นแล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้วพระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว พระเยซูทรงเป็นขึ้นแล้ว เอเมนนะคะพี่น้อง เอเมนพระเยซูชนะความตายแล้วเอเมนไหมคะ เราจะไม่มีความโศกเศร้าอีกต่อไปเอเมนไหมคะ เอเมนให้เรา ร่วมร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะทรงเปลี่ยนความเศร้าโศกค่ะ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 ความเศร้าโศก ให้พลิกกลับกลายเป็นความยินดีชื่นบานทรงเปลี่ยนความทุกข์ใจ ให้ข้ามีความเปรมปรี ข้าจึงโห่ร้องบอก ให้เสียงแห่งความยินดีดังก้องไป สรรเสริญพระเจ้า และร้องเป็นเพลงบทใหม่พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมั่นคงนิรันดร์ พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมั่นคงนิรันดร์ แสนยิ่งใหญ่ พระบิดาได้ทรงประทานให้เราไม่เคยหยุดยั้งไป สดทุกเช้าวันใหม่ ข้าจึงโห่ร้องบอก พระองค์ทรงแสนดีไม่เคยเปลี่ยนไป สรรเสริญพระเจ้า และร้องเป็นเพลงบทใหม่ฮาเลลูยา พระองค์ดี ทรงแสนดี พระ องค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมั่นคงนิจนิรันดร์ พระองค์ดีทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมั่นคงนิจนิรันดร์ ถึงความทุกข์อยู่รอบกายเขาวางใจ พระสัญญาเพราะความยินดีจะมาในเวลาเช้า พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมั่นคงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมั่นคงนิจนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมั่นคงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี ทรงแสนดี พระองค์ดี เสมอไป พระองค์ดี และความรักมั่นคงนิจนิรันดร์ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้านะคะในช่วงเวลานี้เรา ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนบนไม้กางเขนเพื่อเรา แต่ แค่3 วันเท่านั้นค่ะพระองค์ก็ทรงฟื้นคืนพระชน เป็นไปตามพระสัญญาที่พระองค์ทรงบอกเราไว้เวลานี้นะคะ พวกเราทุกคนที่เป็นชาวคริสต์ ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนหรือ เป็นคาทอลิกหรือ นิกายใดๆก็ตามเวลานี้เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและสิ่งเดียวที่ พวกเราชาวคริสต์ ต้องการก็คือการได้อยู่กับพระองค์บนสวรรค์ ในไม่ช้านะคะพวกเราจะได้ไปอยู่ด้วยกัน สิ่งเดียวเวลานี้ที่เราต้องการก็คืออยู่กับพระองค์ค่ะ
แค่ขอ สิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวังของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวัง ของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ รอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียวและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระองค์คือผู้เดียวที่ข้าสอหาและเฝ้าคอยและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระองค์คือผู้เดียวที่ข้าสอหาและเฝ้าคอยให้ข้าอยู่ในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว เรารักพระองค์สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้าก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัยพระองค์ โอ้พระองค์เจ้า เราเข้ามา แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ จะอยู่ในอ้อมแขนในพระคุณอันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัส พระองค์ บอกว่าเรารักพระองค์สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้า ก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัยพระองค์ องค์พระเยซู คือผู้ เดียว ลูกมีเพียงใจเดียวเพื่อพระองค์ อบอุ่นในความรักในพระคุณอันล้ำเลิศ จิตใจได้สัมผัส พระองค์อยากบอกว่า เรารักพระองค์สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้า ก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ ในพระทัยพระองค์อยากบอกว่าเรารักพระองค์สุดหัวใจ สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้า ก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัยพระองค์อยากบอกว่าเรารักพระองค์สุดหัวใจ สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้า ก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์ จะอยู่ในพระทัยพระองค์อยากบอกว่าเรารักพระองค์สุดหัวใจ สุดหัวใจ ชีวิตขอมอบถวาย ให้พระองค์ทรงนำทุกอย่างเท้า ก้าวเดินไป จะอยู่ในพระทัยพระองค์ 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 จะอยู่ในพระทัยพระองค์
เอเมนฮาเลลูยา เวลานี้เราขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่เราทั้งหลายได้อยู่ที่นี่ได้ร่วมเฉลิมฉลองการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ ถึงแม้ว่าพระองค์จะ ถูกตรึงบนไม้กางเขน แต่ตอนนี้วันนี้พระองค์ทรงฟื้นขึ้นแล้ว เราขอบพระคุณพระองค์ และในเวลานี้เราขอมอบการนมัสการพระเจ้า ที่หัวใจของเรานั้นจะจดจ่ออยู่ที่พระองค์เราจะมอบหัวใจของเราทุกๆดวงไว้อยู่ที่พระองค์ เราจึงขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญโมทนาพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอเชิญพี่น้องนั่งลงได้นะคะ เวลานี้นะคะ เราจะอ่านบทชวนนมัสการด้วยกันนะคะ ในลูกาบทที่ 9 ข้อที่ 22 บุตรมนุษย์จะต้องทนทุกข์หลายอย่าง พวกผู้ใหญ่ พวกหัวหน้าปุโรหิต และพวกธรรมาจารย์จะปฏิเสธท่าน และในที่สุดท่านจะต้องถูกประหารชีวิต แต่ในวันที่ 3 พระเจ้าจะทรงให้ท่านเป็นขึ้นมาใหม่ เวลานี้ขอเชิญอาจารย์นิเวศนะคะ ที่จะกล่าวพระวจนะของพระเจ้าค่ะ